มาท็อปพะเยานะคะ มาช่วยพี่เกศสุดา เอาพวงมาลัยลงนะคะ ค่ะสำหรับสาขาพะเยานะคะ เรามีต้นอ่อนข้าวสาลีแล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยที่ไม่ใส่ฟอร์มาลีนนะคะ เป็นดอกไม้สดเลยนะคะ รับรองปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปส่งในท็อปนะคะ คุณพี่มีต้นอ่อนข้าวสาลีลงด้วยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวให้แจ็คเดี๋ยวเช็คช่วยถือนี่แล้วกัน มีมาลัยนะคะ มาลัย กับต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ อันนี้ก็ด้วยใช่ไหมคะคุณพี่ใช่ไหม อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ โอเค เดี๋ยวช่วยพี่เขาก่อนนะคะ พวงมาลัยขายหมดเลยอ่ะ <laughs> พวงมาลัยเราขายหมดเกลี้ยงเลย วันนี้เรามาส่งมาลัยแล้วนะคะ นี่สวยไหมคะสวยไหมคะดูใกล้ๆสวยมากค่ะ เป็นพวงมาลัยที่ไม่ใส่ฟอร์มาลีนนะคะ มีขายที่สาขาพะเยานะคะ พวงละเท่าไหร่นะ25เนาะ
25 บาท
25 บาทเองนะคะ เราแขวนละ วันนี้เขามาช่วยทำงาน มาช่วยหรือว่าเป็นภาระไม่รู้ <laughs> อันนี้แหละคุณพี่แขวน อันนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะทำไปแขวน อ๋อ เอาที่มัดอยู่ใช่ไหม สวย เดี๋ยวค่อย แกะออกแล้วกัน พี่แจ้งนะ
จ้ะ
คิมลงเอาลงกี่อัน
ไหน
เอาลงกี่อันตอนนั้น
ของมันจันทร์ละเนาะ วันจันทร์ลงวันจันทร์ลงไปแต่ละเช้า ใช่
หนึ่งเลยสิคะพี่เกศสุดา นี่ค่ะที่คือน้องหนึ่งของเรานะคะ เป็นคนที่ดูแลให้เราตลอดเลย ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องหนึ่งเนาะ ก็ถ้าเกิดน้องหนึ่งอยากได้อะไร บอกพี่เกศสุดาได้เลย
ได้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ๆด้วย support ตลอดอยากได้อะไรจัดหามาให้
ได้ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูแลสาขาพะเยาขอบคุณมากค่ะ